ใครบอกพี่เลมน่ารักพี่เลมมีอะไรให้น้องหรือเปล่า <laughs> พรุ่งนี้พวกพี่จะเดินทางไปบ้านกงกระยางแล้วนะคะ ก็ใคร จะมาส่งพวกพี่ๆก็มานะคะ อยากให้มาส่งทุกคนนะคะ เออเดี๋ยวพี่พูดคนเดียวก็ได้ <laughs> นะ ถ้าน้องคนไหนนะคะคิดถึงพี่ๆ
ฮัลโหลโอเค มาแล้ว
ไปหาพี่นะบ้านกงกระยางนะคะ
ผมขโมย
ไว้
ขออย่าเพิ่งใส่เสื้อได้ไหม
ฮัลโหล
เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อน ถือไม้ให้ด้วย โอ้ยไม้ตก
ได้ครับได้ครับได้ครับวันนี้วันวันนี้เราให้คุณวันหนึ่ง
ฮัลโหล
ติด
เพราะวันนี้คุณคือทุกอย่างของเรา
เอ๊ะขำอะไรกัน เอาตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เอาเรากำลังสบายตบมือพัน ฮะ โอ้ยลืมไปไม่มีคนตี
รอร้องนะเนี่ย
ไม่มีคนตีกลองนะอ่ะไหน ไหนเคยเคยเห็นที่ไหนมาก่อนไหม
ลูกเสือ
เอาขอ
ลูกเสือเนนารี
ขอตอบดังๆหน่อยเคยเห็นที่ไหนมาก่อนไหมครับ
บอ
ไม่เคย สวยไหม
อ่ะสวย
หล่อไหม อ่ะอันนี้ไม่ตอบเดี๋ยว
น้องน้องกำลังดูไฟอยู่
กำลังดูไฟอยู่มีแค่นี้เนาะก็ดู
ว่า ไม่ว่าจะดับตอนไหน
ตบมุกตบมุกอ่ะเดี๋ยวทำอะไรก่อนอุ้ย โชว์เพลงโชว์เพลง ของ ของพี่เหรอเจ้าก่อนเลยเหรอ
ทุกเพลง
เอาของน้องก่อน
ของน้องก่อน
ของน้องก่อนการแสดงวันนี้น้องเพียบค่ะ
น้องเพียบของของไหนก่อนดี
เอาเอา เอาที่เราสอนไว้ก่อนแล้วกัน
เอาที่เราสอน
โอเค
เอาที่เราสอน
อ่า น้องแบงค์
น้องแบงค์วันนี้มาหรือเปล่าน้องแบงค์
อ่าขอเสียงปรบมือ
เราโหวต
น้องแบงค์
หน่อย
ปั๊บ
รู้สึกว่าพี่ๆเตยจะชอบน้องแบงค์เป็นพิเศษนะคะน้องแบงค์ทำอะไรพี่เขาชอบหรือเปล่า
เตยไม่ไปไหนแล้ว
อยู่ไหนครับ
เตยไม่ไปไหนเลยเตยไม่อยากจากบ้านดงไป
ไหนไหนอยู่ไหนน้องแบงค์
ชอบน้องแบงค์ค่ะ
มาไหม
วันนี้มาไหมคะ
แม่ก็มอบโจทย์
อ๋อมาไม่ออกมาไม่มา
สงสัยว่าจะไม่มา
ลุกมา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  มามามา
สงสัยอายพี่เลมลี่อ่ะ
อ่า
มา
ขอเสียงปรบมือด้วยค่
วี ไอพีวี ไอ พี
มาตบมือตบมือ
ะ
วี ไอ พี วี ไอ พี
วี ไอ พี นิดนึงพี่เตย request มา
เดี๋ยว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  มานี่ครับมานี่ครับมานี่ครับมา
วันนี้ไลน์มานะคะ
เชิญมาหน้าด้าหน่อย ไม่มีใครแก้เลยอ่ะ อยากได้เพื่อนไหม ต้องการอยู่แล้วไปลากมาเลยไปลากเพื่อนมา เอามาเยอะๆเลย อ่าไหนใครอยากออกมาสเต็ปลอยบ้างทางนี้ใครอยากออกมาสเต็ปลอยบ้าง
สเต็ปลอยสเต็ปลอยค่ะ
เชิญครับ ขอห้าคนห้าคนห้าคนอ่าอ่าอ่า
ขอตัวแทนกลุ่มแล้วกันอ่ามา
เอามาครบคนหนึ่ง
อ่าเชิญมามามาหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคพอพอแลพอแล้วลูกพอแล้ว
เร็วค่ะลูกเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเก็บแป้งก่อนเก็บแป้งก่อน
ฮัลโหล
เดี๋ยว
ขอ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 พี่เจสสิก้าด้วยครับพี่เจสสิก้า
อ่าพี่เจพี่เจมาทางนี้ลูกมาเต้นให้ประธานดูมามามาขยับมาอย่าไปใกล้ไฟขยับมาอีก
อ่ะน้องขยับมาลูกขยับมาน้องบอลขยับ
ฮัลโหล
ขยับมาขยับมา
พี่เจสด้วยครับพี่เจสครับ
โอ้ยเดี๋ยว ขยับมา
อ่ะพี่เจอยู่ไหนพี่เจสสิก้าอยู่ไหนเร็ว
พี่เจสสิก้า partner มาด้วยครับ
เจสซี่ เจสสิก้าไปแล้ว
โอ้ พี่เลมก็ได้พี่เลมพี่เลมพี่เลม
เอา
ๆอ่ะ
พี่เลมก็ได้
หน้ากระดานเลขหนึ่ง
จัด
หน้ากระดานเลขหนึ่งครับเร็วเร็ว
อย่าเพิ่งแต่งอย่าเพิ่งแต่ง
สวยแล้วลูกโอ้โห
หันหน้าหันหน้าเข้าหาประธาน
อ่าน้องเกด
ลูกใครว่าพกมาด้วยนะเนี่ย
อ่าไป
พกเครื่องสำอางด้วยอ่ะ
อ่าโอเค น้องเขาเพิ่งมาวันแรก เออ
ดูดู
พี่ก็ไม่คุ้นหน้ากันพี่ยังไม่รู้จักชื่อน้องเลยน้องชื่ออะไร
พาวิท
พี่บูมขอไม้ครับเอาเอาตัวนี้ไปเอาตัวนั้นมา ตัวไหนติดตลอดอ่ะฮัลโหลอันนี้นะ
ไม่ค่อยติดครับตัวนั้น
มางั้นตัวนี้มา
แล้วก็ไมค์พังให้ฉัน
อ่า ใช่
จะเอาไหมไม้
เสียบไม่เข้า
นี่เป็นเป็นยกตัวอย่าง sample นะครับ
เสียบจนเหนื่อย เออพี่บูมครับต้องหันหน้าออกทางโน้นตลอดพี่บูมอ่ะเอาสเต็ปลอยพร้อม เสียงมาไหนหมดข้างๆด้วยสเต็ปลอยพร้อม ขอแบบ ทุกครั้งนะไม่เอาแบบเต้นเบาๆนะขอแรงๆนะเอาทำไมปล่อยหนูมายืนข้างหน้าคนเดียวล่ะ
สวยที่สุด
<laughs> เอาสเต็ปลอยพร้อม สามสี่ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้โห
อย่าเพิ่งหนีลูกอย่าเพิ่งหนี
เดี๋ยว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  อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องมาวันแรก
จะไปไหน มานี่ก่อน
แย่งซีนพี่อ่ะ
มายืนตรงนี้จะไปไหนแล้วเอา
น้องเข้าไปหมดแล้วเหรอ
หันหน้าทางโน้นหันหน้าทางโน้น
ไม่เอารางวัลใช่ไหมคะ
อ่ะเอ๊ะ
เอาไหมลูก
ใครออกมาเต้นมั่ง
ยังไม่เอา รางวัลนะคะเดี๋ยวรอบต่อไป วันนี้หนูพลาดแล้วหนูรีบเข้าไป ช็อกโกแลตด้วย
หอมมาก ต้องมายืนไกลๆเราคุยกันอย่างนี้นะ ขนาดนี้มายังหอนเลย อ่า ตะกี้ให้เต้นตะกี้ให้เต้นตรงนี้ไม่เต้นไปเต้นตรงนั้น ไปเต้นตรงไฟกลัวคนไม่เห็นเลยลูก ไม่ต้องอยู่ตรงนี้ที่เดียวนะต้องนั่งด้วย อ่า เริ่มไม่หอนละอ่าเชิญเชิญเข้าที่ครับโอ้โห
ป๊อปปูล่า น้องวุฒิ
ตะกี้ไม่มีใครเอารางวัลใช่ไหม
เออ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแจกรอบหน้า
รอบหน้าค่ะรอบหน้า
เป็นการแสดงเลยแล้วกัน
การแสดงเอากลุ่มไหนก่อน กลุ่มที่หนึ่ง อาตา ตาละบุมบุมบุมแม่เนื้อนมบัวบานอาตาละบุมบุมบุมแม่เนื้อนมบัวบานพี่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานานพี่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานานโอ้แม่ตาหวานอย่าปล่อยให้ฉันลอยนวล
เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกตำลึง โอ้ยทั้งตีทั้งร้อง ขอเชิญกลุ่มหนึ่งทำการแสดง เออมาทำไมไอ้บ้าน
ไอ้บ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนนา ไว้ทำไมไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงให้เจ็บใส่สวงผมเมืองรู้หรือเปล่าเกี่ยวกับใครให้เมื่อเดือนเก้าที่สุขสกาวกลับมา จะได้มาทิ้งไปหรือไงเจ้า เจ้าอภัย หรือว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันฉันก็สงสารเสียแล้วโอ้ยจะเป็นเศร้าให้เราใจ
คงคงต้องใช้แบบเดิมนะถือตัวนี้ไว้ก่อน
เออไม่มีปัญหานิดนึงน้องๆแป๊บนึงนะคะ ถอด อ่าน้องๆ อันนี้น้องกลุ่มที่หนึ่งนะคะ วันนี้น้องจะมาแสดงอะไรเอ่ย อ่ะน้องเกดก็ได้วันนี้หนูแสดงอะไรลูก ไม่รู้สายหน้าแล้ว อ่าไหนใครจะ น้องโคงค่ะ
ดังไหม
ฮัลโหล
ดังไหมครับ
วันนี้ แสดง
แสดงเรื่องอะไร
ของเออแสดงเรื่องอะไร
แสดงเรื่องอะไร เราขอตัวแทนดีกว่า
อ้าว นี่ไม่ อะไรเนี่ย
แสดงอะไรครับ อ่าถามถามนักร้องถามนี้ครับ
อะไรนะอะไรทูทู
มาแสดงอะไรนะ
ทูทู
ข้ามข้ามไปอันหนึ่ง
มัช
Too much so much very much
มัช มัชนะคะ
วันนี้นะครับเราเชิญพี่เบิร์ดมาจากกรุงเทพเลยนะฮะ พี่เบิร์ด
เบิร์ด
อ่าพี่ชมทำไมเหรอครับไม่เห็นไปยืนใกล้ๆไฟลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ฉีกยิ้มไปทางนั้นยิ้ม กับที่อ่าเพลง music พร้อมหรือยัง อ่าพร้อมหรือยัง Too much พร้อม เอาไม่ได้เลย Are you ready? Yeah. อ่าเปิดเพลงครับ เพลงนี้ เพลงนี้ เกี่ยวกันไหมเออปิดเพลงครับปิดเพลงครับพี่ก็ปิดเพลงครับ อันนี้ของเราครับ
พร้อมทำท่าพร้อมทำท่าพร้อมไหมถ้าพร้อมยังไง อ๋อวันนี้หนูจะเป็นลีดนะคะ สวยมาก
อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อ้าวไม่ต้องเอามาไว้ งานมากเลยค่ะ อ๋อ เอ่อพี่ปีสองครับโทรศัพท์ใครมีเอามาเร็วๆครับ เร็วๆครับ เดินครับเดินครับเอายืนยืนเก๊กไปก่อน ทั้งหมดซ้ายหัน เอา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  แต่ได้เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้น้องเล่นมุกอันนี้น้องเล่นมุกหันหน้าทางน้องใหม่หันหน้าทางน้องใหม่ ทั้งหมดซ้ายหัน
น้องเกด
ทางไหนถูกทางไหน
ไปฝั่งซ้ายลูก
ทางนี้ถูกแล้วค่ะอ่าทางนี้ทางนี้ อ่าแล้วทำไมยังเห็นทางนี้อยู่ล่ะ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ยิงซะด้วย อ่ะทั้งหมดขวาหัน ค่ะ อันนี้หันรอบทิศเลย โอ้โหเหยียบ ไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยอ๋อหันหน้าไปทางโน้นหันหน้าไปทางโน้นหน่อย ทั้งหมด ยัง กำลังหัน ไอ้ยา
อันนี้เป๊ะมาก
กำลังหันเป๊ะพอรู้ว่าต้องหันมาทางนี้ไง กำลังหัน
น้องน้องเดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่
ทำไมบางคนเห็นทางนี้บางคนเห็นทางนี้ เดี๋ยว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 รอเพลงแป๊บนึง
ไม่ ฮัลโหลวันนี้แต่งตัวสวยมากันทุกคน วันก็เต็มร้อยเหมือนกัน จะเป็น สังเกตดูนะคะจะเป็นนกแก้วกันหมดนะคะดูตาพวกพี่ๆน้องก็อย่าไปฝันร้ายนะคะ
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่า
อ่ะพร้อมแล้วสามสี่
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
จากคนที่เคยเชยชา ผ่านคืนความรักและเวลา โอ้โหดูพี่เบิร์ดซะก่อน การจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้ ไม่ พี่เบิร์ดเป๊ะมาก เจ็บนานจะเคยรักใคร เจ็บมาจากบ้านที่เคยเจอ ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้ เมื่อคนที่แข็งแรงฟ้าแกล้งเจอเธอบุก อยากลองคนแก้เซ็งใจจะต้องก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้เจอเธอที่ไหนถึงยาว ช่วยช่วยได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so สังกตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes เมื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว เคยตื่นมากับใจที่ต้อง ทุกสิ่งซ้ำๆก็ดูสวยแม้เมฆหมอกมัว เมื่อคนที่แข็งแรงฟ้าแกล้งเจอเธอ การลองคบแป๊บเดียวใจจะต้องก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้เจอเธอที่ไหนถึงยาว ช่วยช่วยได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so สังกตาย Hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes. Oh yeah, too much, so much, very much. จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไฟช่องไหนก็เริ่มเห็นชัดแรกๆก็ดูหนักกว่าดีมันน่ารักใช่ไหมเล็กซี่นางเอกของหลักบอลผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบางบอนไปอยู่บางพลัดบางจากอยู่พันทิพย์ชีวิตทำไมสักคนหนึ่งก็จะไปอยู่วัดนะผิดหวังอย่างกับพระรองสักร้องร้องเลยใจใช่ไหมเห็นแล้วรักสีฉันไม่กล้าว่า love you too much. Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหนถึงยาวช่วยได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิวรักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so สักก็ได้ Hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes. Hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
พี่เพลงให้หน่อยพี่คะอ๋ออ่ะพี่สอน
เดี๋ยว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 
พี่เพลงให้หน่อย
ฮัลโหลอย่าอย่าเพิ่งไปไหนอยู่ที่ก่อนอยู่ที่ก่อนพี่ก่อนฮัลโหล
ฮัลโหลอ่ะจัดปีละน้องเกดน้องเกดเป็นแรงมากสวยมาก
สวยมากอยู่ที่ก่อนนะอยู่ที่ก่อนน้องไหนแรงที่สุดพี่จุ๊บ
แรงทุกคนค่ะ
น้องไมค์
แรงทุกคน
ชื่ออะไรกันบ้างนะครับชื่ออะไรน้องชื่ออะไรนะครับ
น้องนุชใช่ไหมน้องอ๋อน้องนัทอ่ะ
น้องนัท
อยู่ชั้นไหนลูกอยู่ชั้นไหน
สาม
อยู่ปสาม
น้องนัทปสาม
ของรางวัลอยู่ไหนเอ่ยพี่พี่คะของรางวัล
เดี๋ยวแป๊บ นึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่พี่เตรียมของรางวัลได้ครับ What is your name?
My name is กิติวัฒน์
What is your nickname?
My nickname is Mew.
เออผ่านไปแล้วสองคนฮัลโหล
Hello.
What is your name?
Is my name is Narapon.
What is your nickname?
My I am
ชื่อเล่นลูกชื่อเล่น
Nick.
น้อง
ไม่เป็นไรลูก น้องน้ำฝนนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ราง รางวัลกำลังอยู่ในการ จัดใส่ถุงอยู่ โอเคงั้น เดี๋ยว อ่ะขอบคุณน้องๆกลุ่มที่หนึ่งค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเชิญน้องๆเข้าประจำที่นะคะ
ฮัลโหล
ต่อไป
ฮัลโหล
อ่ะ
ฮัลโหล
วันนี้ พี่จะพาน้องเล่นเกม
อะไรเอ่ย
ระหว่างที่รอ
เกมอะไรเอ่ย
เออ
เกมละครต่อเรื่อง
เกมนี้เล่นทุกคนนะคะ
ให้เล่นทุกคนเลยต่อเรื่องไปเรื่อยๆว่าเรื่องมันจะจบยังไงนะฮะ
ใช่ไม่ได้ออกมาแสดงไม่เยอะนะ
ไม่ได้ออกแสดงเดี๋ยวพี่ให้ต่อเรื่องเป็นเรื่องละครยาว
ในเกมนี้ ใช่
ว่าตัวละตัวละครตัวนั้นเป็นพี่ของเราเองเป็นเป็นพี่ที่พี่เลี้ยงของเรานะครับ
ใช่
น้องๆคอยดูว่า
ที่ ได้ที่น้องอยากจะเอ่ยถึงนะคะหรือว่าจะเป็นเพื่อนๆน้องๆของเรานะคะระหว่างกิจที่เราทำกิจกรรมกันมานะคะ
ครับ ยกยกตัวอย่างนี้ดีกว่าพี่ตุ๊ก
ยกตัวอย่าง
พี่ ลิลลี่
เออพี่เลนพี่เลนลี่
พี่ลิลลี่พี่ใช้น้องต่อเรื่องว่า กาละครั้งหนึ่งยกตัวอย่างครับกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พี่ลิลลี่ได้มาณโรงเรียนบ้านดง แล้ว
สวัสดีครับ กันละครั้งหนึ่ง ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลไม่เป็นไรเอ่ย
ไม่ไม่ดี
มาไม่ดีอ๋อพี่ชายไม่ดีอ่ะ นะครับเดี๋ยวพี่จะกำหนดหัวข้อเริ่มกับตอนจบ